วันนี้เสร็จสามเครื่องนะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้เลยนะครับ เครื่องนี้จะเป็นหนึ่งแอมป์ สาม ที อาร์ นะครับ ผมขายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็สองเครื่องนี้จะเป็น หนึ่งแอมป์ทรานซิสเตอร์คัตเกตนะครับ ผมขายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เดี๋ยวมา test ให้ดูนะครับ เราจะมา test เครื่อง หนึ่งแอมป์ สาม ที อาร์ ก่อนนะครับ มาดูไฟต่ำ สองร้อย วัตต์ ไฟสูงนะครับ ห้าร้อย วัตต์ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูเครื่อง หนึ่งแอมป์ทรานซิสเตอร์คัตเกตกันนะครับ ไฟต่ำ สองร้อย วัตต์นะครับ ดูไฟสูง ห้าร้อย วัตต์ ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำ ประมาณนี้นะครับ